รรถรสเพิ่มขึ้นมาบ้าง นะครับอย่างในซีซั่นเนี่ย ตัว ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ หลังจากที่เราใช้ skill ธรรมดาธรรมดาทั้งหลายเนี่ยนะที่มันมีของแต่ละอาชีพแล้วเนี่ยมันจะมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาคือเป็น skill ของ แวมไพร์นะครับเนี่ยอันเนี้ยที่มันเพิ่มมาของซีซั่นนี้ นะครับที่ซีซั่นที่แล้วไม่มีแล้วก็ตอนเปิดเกมไม่มีเนี่ยนะเออก็คือเป็น skill ของแวมไพร์ ก็คือคุณสามารถ เอา ไอ้ที่มันเป็นเหรียญเนี่ยนะวางอยู่เต็มไปหมดเนี่ยเลือกมาห้าเหรียญมาใส่ข้างบนได้ พอคุณใส่ข้างบนปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยมีความเก่งพิเศษ อยู่ๆระเบิดพลังขึ้นมาบ้างละอยู่ๆโจมตีแล้วมีค้างคาวมาโฉบบ้างละอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าคุณอ่านดูแล้วก็คุณจะรู้ว่ามันทำอะไรได้บางอันก็ แค่ทำให้คุณแบบ มีความสามารถ passive ติดตัว ถึกขึ้นดูดเลือดอะไรอย่างงี้อาจจะไม่เห็นภาพแต่บางอันก็คือมีเอฟเฟกต์ที่ที่เห็นชัดเจนว่ามันระเบิดพลังออกมาอะไรเงี้ยเอออันเนี้ย ก็เป็นลูกเล่นของแต่ละซีซั่นที่ทำให้เรารู้สึกว่า อ่าสดใหม่เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราเล่นแบบธรรมดาจนแบบตันแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วใช่ไหมเออพอซีซั่นใหม่มามันมีพวกนี้ขึ้นมาให้ลองใหม่เนี่ยมันอาจจะทำให้เรา ยืดอายุของการเล่นได้ไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ย แต่สำหรับตัวผมเองแล้วอ่ะ มันมันยืดได้ระดับหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว้าวหรือว่าตื่นเต้นเหมือนตอนที่เราเล่นใหม่ๆตอนนั้นหรอก มันมันเป็นช่วงที่มันเป็นสิ่งที่เอามาแก้ขัด เอามาให้หายคิดถึงนั่นเอง ไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบโอ้โหตื่นเต้นกระตือรือร้นที่จะเล่นมันไปจนถึง ปลายทางเหมือนช่วงแรกๆนะครับ นั่นแหละอันนี้คือเป็นความรู้สึกโดยรวมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกมนี้มันเป็นเกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ นะครับถ้าเกิดว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนอรรถรสอรรถรสอรรถรสเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าเลยทีเดียว นะครับถ้าคุณเล่นเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนนะ คุณเริ่มเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยกับเพื่อนนะ แล้วก็แบบมีเพื่อนหลายๆคนมาร่วมปาร์ตี้กันแล้วแต่ละคนก็มีอาชีพที่แตกต่างกันแล้วก็แบบ มาช่วยกันเก็บเลเวลช่วยกันฟาร์มของแลกของเกมนี้มัน trade ของก็ได้ไงไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยยืดอายุและเพิ่มอรรถรสให้คุณอย่างมากเลยทีเดียว นะครับดังนั้น ลองลองลองพิจารณาสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดดูว่า ว่าคุณคิดยังไงถ้าเกิดว่าจะซื้อเกมนี้มาเล่น ข้อเสียของเกมนี้อย่างหนึ่งเลยคือเกมมันแพง นะครับ คือที่คนแบบว่า แบบคอยจ้องที่จะจับผิดหรือบ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งผมก็บ่นด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่บ่นเพราะเกมนี้มันแพงครับผม พอเกมมันแพงปุ๊บเนี่ยถ้าคุณภาพไม่ดีคือมันก็คนก็พร้อมที่จะวิจารณ์เพราะว่าเขาเป็นผู้บริโภคที่จ่ายแพงไง สองพัน กว่าบาท สองพัน บวกลบเนี่ย เออในขณะที่เกมแนวเดียวกันที่ฟรีก็มีอย่าง พี โอ อี เนี่ย มันมันก็มีมันเลยทำให้มีการเปรียบเทียบแล้วก็เหน็บแนมว่าแบบ ขายแพงแล้วคุณทำได้แค่นี้เหรออะไรเงี้ย นั่นแหละครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เออ แต่ว่าถ้าโดยรวมแล้วถ้าสมมติว่าผมเลิกเล่นตั้งแต่วินาทีนี้ผมไม่เล่นอีกต่อไปแล้วผมก็พอใจกับเกมโดยรวมตั้งแต่ผมเล่นมาตั้งแต่แรกนะ ผมมองว่าผมผ่านช่วงที่ผมมีความสุขกับมันไปแล้วอ่ะ เออถึงแม้ว่าปัจจุบันผมจะมีความสุขน้อยลงหรือว่าเบื่อแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ผมมีความสุขกับมันผ่านไปแล้วนึกออกไหมเออช่วงช่วงที่ผม happy กับมันผมผมเสพมันมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เออนั่นเอง ไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่มีช่วงหนึ่งที่ผมไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนหรอกถ้าคุณเคยเห็น ที่ผมไลฟ์ตอนซีซั่นแรกๆไอตอนที่เป็น ตอนเกมเปิดใหม่ๆผมก็เล่นแบบแทบจะทั้งวันทั้งคืนถ้าผมไม่ไม่รู้สึกสนุกผมก็ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เออเออ เออแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆข้อเสียสำหรับบางคนนะ พอมันเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเนี่ยเวลาคุณ จะเล่นให้สนุกอ่ะคุณจะต้องเข้าใจ skill แต่ละ skill คุณต้องเข้าใจ ตัว aspect หรือว่า option ของแต่ละของสวมใส่ ลูกเล่นของเกมทั้งหมดอ่ะคุณต้องเข้าใจว่ามันทำอะไรได้ผมว่าตรงนี้แหละเป็นอุปสรรคสำคัญให้ คนไทย เล่นเกมนี้แล้วอรรถรสอาจจะ อาจจะกระเพื่อม คนที่เข้าใจมากก็จะสนุกมาก คนที่เข้าใจน้อยก็จะแบบ แบบมีความสนุกน้อยเพราะว่าลองผิดลองถูกเองไม่ได้ จะต้อง copy build ของ ในอินเทอร์เน็ตออนไลน์เท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เข้าใจไงว่า อ่าสมมุติว่าแวมไพร์ skill แวมไพร์มันมียี่สิบ skill เขาก็ไม่เข้าใจว่า สมมติว่าแปลไม่ออกนะก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ทั้งยี่สิบ skill นั้นมันทำอะไรได้บ้างถูกไหม พอไม่เข้าใจว่าทั้งยี่สิบทำอะไรได้บ้างก็ต้องไปก๊อปปี้คนอื่นมา อ่าไอ้นั่นมันเล่นเล่นไอ้นี่เก่งมากเลยมันเล่นสายกันนี่เก่งมากก็ก๊อปปี้มาใส่ก๊อปปี้มาใส่ ทีเนี้ยอรรถรสในการลองผิดลองถูกตรงเนี้ยมันเลยหายไปครับ ซึ่งผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นอรรถรสที่ มัน มันมันเป็นหนึ่งในอรรถรสสำคัญของของเกมแนวนี้เลยอะที่เราจะต้องมานั่ง mix and match หรือว่าลองผิดลองถูกนู่นนี่นั่นจับแพะชนแกะอะไรเงี้ย เออแต่ส่วนใหญ่คือที่ผมเห็นคือ copy build มานะครับ copy build มา copy build มาไม่ต้องมานั่งเข้าใจหรอกไม่ต้องมานั่งแปลหรอก copy มาทั้งหมด แล้วก็แล้วก็เล่นไปตามคนที่เขาเทพๆอะไรเงี้ยไอ้ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากๆในในมุมมองของผมนะ เออน่าเสียดายมากๆ คือบางทีถ้าคุณลองผิดลองถูกเองอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็น build ที่ meta หรือเก่งที่สุดในในบรรดาบิวทั้งหมดอ่ะแต่ว่าคุณจะได้ความสนุกในแบบของคุณด้วย คุณจะได้ความภาคภูมิใจอะไรบางอย่างที่คุณแบบสามารถ สร้างมันมาขึ้นมาขึ้นมาได้อะไรเออ คือผมไม่ได้บอกว่าผมจะไม่ได้ลอกบิวคนอื่นนะผมก็ลอกบิวมาแต่ก่อนที่ผมจะลอกบิวผมจะลองผิดลองถูกเองก่อน ผมจะลองมั่วเองก่อนอ่ะพูดง่ายๆนะจนกระทั่งผมรู้สึกว่าเออผมลองจนพอใจแล้วผมได้แค่นี้ละอ่า แล้วไหนลองไปดูคนอื่นสิว่ามีใครทำได้ดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยเออ นะ ประมาณนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ก่อน ผมอธิบายอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเผื่อจะว่าจะตัดคลิปแยกนะครับ ผมอธิบายในส่วนของแวมไพร์ก่อน ไอซีซั่นเนี้ยมันมีคอนเทนต์เสริมขึ้นมาก็คือแวมไพร์นะครับให้คุณไปทำ quest สีเขียวๆมันจะขึ้นมาเป็น quest สีเขียวตรงไหนไม่รู้อะ คุณก็ทำทำไปมันไม่ยากหรอก นะครับพอคุณทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ย พอคุณทำไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแบบ แบบอีเวนต์เพิ่มขึ้นมา เป็นโซนสีเขียวๆอย่างนี้นะ พอพอคุณไปที่โซนสีเขียวเนี้ย มันจะมีศัตรูประเภทแวมไพร์ประเภทหมาป่าผีดูดเลือดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้คุณค่านะครับ พอคุณค่าไปเนี่ยมันก็จะมีแต้มให้เก็บ ก็สู้ๆไปมีแต้มให้เก็บมีกุญแจให้เก็บอะครับ เออทีเนี้ยพอมีแต้มให้เก็บกุญแจให้เก็บเนี่ยมันจะเป็นแต้มแบบ เป็นแต้มเลือดอะ พอเป็นแต้มเลือดปุ๊บอะให้คุณมาที่ช่องเก็บของแล้วกดเลื่อนแท็บ มันจะมีแท็บแวมไพร์นี้ขึ้นมา ตอนแรกอะ ไอแท็บที่มันเป็น skill แวมไพร์ที่มันเป็นรูปกลมๆเนี่ยเหรียญกลมๆเนี่ยมันจะมืดหมดเลยเว้ย มันจะมืดอย่างนี้หมดเลยครับก็คือมันยังไม่ปลดล็อก วิธีการที่จะปลดล็อกให้เราเอาเหรียญมาใส่ใช้ skill ของแวมไพร์ได้เนี่ย ก็คือคุณจะต้องสู้ในโซนที่มันเป็นแวมไพร์นี่แหละ หรือศัตรูที่เป็นแวมไพร์ที่คุณเจอระหว่างทางก็แล้วแต่เนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันจะเยอะหน่อย นะครับตรงเนี้ยมันจะเยอะหน่อยพอคุณสู้ๆไปปุ๊บอ่ะมันจะได้แต้มแวมไพร์มาเนี่ยไอ้แต้มเลือดเนี่ยครับ แล้ว ตอนแรกอ่ะมันจะมืดใช่ไหม คุณก็จะมาเลือกตรงนี้ข้างล่างเนี่ย คุณจะใช้ไอ้แต้มเลือดเนี่ยยี่สิบห้าแต้ม เพื่อที่จะให้มาปลดล็อกมืดๆนี้ โดยพอคุณกดเลือกยี่สิบห้าแต้มปุ๊บเนี่ยปุ๊บ มันจะมีเหรียญขึ้นมาสามอันให้ปลดล็อก นะครับสุ่มนะมันจะสุ่มขึ้นมาสามอันให้ปลดล็อก ทีนี้คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะปลดล็อกอันไหน คุณเลือกไม่ได้นะว่าจะไอ้สามอันเนี่ยจะเอาปลดล็อกอันไหนแต่อันเนี้ยมันขึ้นเป็นหมายเลขหนึ่งเพราะว่ามันปลดล็อกไปแล้วไอ้สามอันเนี้ยมันสุ่มขึ้นมาอันที่ผมปลดล็อกไปแล้วนึกออกไหม พอมันปลดล็อกไปแล้วเนี่ยแทนที่เราจะเลือกที่จะปลดล็อกมันกลับกลายเป็นว่าเลือกที่จะอัปเกรดเลเวลไอ้ค่าประสบการณ์แล้วก็แล้วก็พอเต็มมันก็พอเต็มหลอดแล้วเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นมันก็เพิ่มประสิทธิภาพนั่นเอง เนี่ย เนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกอ่า พอปลดล็อกเสร็จปุ๊บผมก็สามารถเลือกเอามาใส่ไอ้ตรง เหรียญข้างบนเนี่ยได้ได้ห้า skill นะครับได้ห้า skill ไอ้มืดๆเนี่ยผมยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหมถ้าผมอยากจะปลดล็อกไอ้มืดๆเนี่ยผมก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มไอ้สามเหรียญอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ไอ้เหรียญที่มันล็อกอ่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะได้นะครับ มันก็เป็นเหมือนกาชาท่านผู้ชม เออก็ต้องกาชาไปเรื่อยๆนะครับเออก็ต้องกาชาไปเรื่อยๆผมก็ต้องกาชาไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่าจะได้ไอ้ที่มัน มันล็อกอะนะเออ นั่นแหละซึ่งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ เนี่ยไม่ได้สักทีเนี่ย เออ เนี่ยก็ไม่ได้กันเราก็อัปเกรดไปนะไม่ได้ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยทีนี้ พอคุณพอคุณ ได้ปลดล็อกมาบ้างแล้วใช่ไหมคุณก็กดเอาเข้าไปใส่ใช่ไหม เนี่ยอันเนี้ยถอดใส่ถอดใส่เนี่ยเออแล้วแต่คุณจะถอดจะใส่อะไรนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นครับพอคุณใส่ปุ๊บเนี่ย ไอ้แต่ละเหรียญเนี่ยมันจะมีบอกว่า ข้างบนอ่ะมันจะบอกอธิบายว่าเหรียญเนี่ยมันทำอะไรได้ถูกไหมครับเออเหรียญเนี่ยมันทำอะไรได้ส่วนไอ้ที่มันเป็นเลข ที่มันเขียนว่า activation cost แล้วก็มีรูปมงกุฎมีรูป ถ้วยแล้วก็มีรูป หัวกะโหลกเนี่ยหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ย มันคือเงื่อนไขว่า ถ้าคุณจะให้เหรียญเนี่ยมัน มันใช้งานได้อะ คือมันมันเปิดเหรียญเนี่ยมันใช้งานได้เนี่ยคุณจะต้องมีค่าหมวกเนี่ยหนึ่งแต้ม เออถ้าคุณมีค่าหมวกไม่ถึง หรือไม่มีเนี่ย ไอเหรียญเนี่ยต่อให้คุณใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะ มันก็จะไม่ใช้งานมันจะไม่เปิดใช้งานแบบ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมใส่เหรียญ อ่ะ ไอ้นี่มันก็บังนะ ไอ้ตัวหนังสือนี่มันก็บัง เออดูไอ้เหรียญหมีดิ ไอ้เหรียญหมีที่อยู่ทางซ้ายเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่ได้มีวงกลม มันไม่มีเส้นเลือดวงกลมมาล้อมเหมือนวงอื่นๆนะเห็นไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้เหรียญหมีเนี่ยเงื่อนไขมันไม่ได้ครับผม มันก็เลยไม่เปิดครับ เงื่อนไขคือผมจะต้องมีแต้มหมวกสามแล้วก็แต้ม ไอ้ รูปถ้วยสามใช่ไหม แต่ว่า มันไม่พอไง ไอ้แต้มข้างบนอ่ะมันไม่พอเออไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิดต้องมีแต้ม แก้วสามแล้วก็แต้มกะโหลกสามใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้แต้มกะโหลกอ่ะผมมีแค่สี่ขวาบนเห็นไหม ซึ่งมันจะต้องใช้ทั้งหมดทั้งแผงเนี่ยหกแต้ม สี่ทับหกอ่ะหมายความว่าทั้งแผงเนี่ยผมจะต้องใช้กะโหลกหกแต้มทั้งแผงเนี่ยผมต้องต้องใช้แก้วเจ็ดแต้มแล้วทั้งแผงเนี่ยผมต้องใช้แต้ม หมวกห้าแต้มเพื่อที่จะปลด ปลดการใช้งานของ skill ทั้งห้า skill เออจะเห็นว่าไอ้รูปกะโหลกอ่ะมันแดงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้แต้มกะโหลกมันไม่พอ มันไม่พอที่ไอ้หมีเนี่ยมันก็เลยไม่เปิดนะครับ พอหมีมันไม่เปิดเนี่ยวิธีการของคุณคุณก็คือคุณก็ต้องไปเอาแต้มที่มันพอมาใส่ เออไม่ใช่ไอ้ skill ที่มันพอมาใส่นะครับ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็คุณก็ ไปเพิ่ม แต้มหมวก ไปเพิ่มแต้มแก้วไปเพิ่มแต้มกะโหลกให้พอเสียไปเพิ่มให้มันเยอะๆให้มัน ตรงตามเงื่อนไขที่มันต้องการเสีย นะครับทีนี้ไอ้แต้มหมวกไอ้แต้มแก้วไอ้แต้มกะโหลกเนี่ยมันเอามาจากไหนแล้วมันนับยังไงครับ มันนับที่เครื่องสวมใส่ป้องกันทั้งหมดครับซึ่งในซีซั่นธรรมดาหรือว่าตอนเปิดเกมเนี่ยมันไม่มีนะมันเป็นของเฉพาะซีซั่นแวมไพร์นี้นะครับ เมื่อคุณมาส่องที่เครื่องสวมใส่ของคุณเนี่ยมันจะบอกเลยหมวกของคุณเนี่ยเห็นไหม มันมีรูปหมวกหนึ่งแต้มมันมีรูปถ้วยหนึ่งแต้มมันมีรูปกะโหลกหนึ่งแต้ม ไอชุดเกราะเนี่ยมันมีหมวกหนึ่งแต้มมันมี แก้วสองแต้มมันมีกะโหลกสองแต้ม เนี่ยไปเรื่อยๆแล้วมันเอาผลรวมทั้งหมดเนี่ย เออไปรวมที่ตรงนี้เข้าใจไหม เออคือพูดง่ายๆว่าทั้งชุดของผมเนี่ยเนี่ยทั้งชุดของผมเนี่ยทั้งหมวกทั้งเสื้อทั้งอะไรเนี่ยมีหมวกหกแต้มมีแก้วเจ็ดแต้มแล้วก็มีกะโหลกสี่แต้ม แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆคือใต้รูปหมวกเนี่ย ใต้รูปหมวกเล็กอะนะที่เป็นสัญลักษณ์เล็กๆอะมันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ใต้หมวกอยู่ว่าหมวกมันมีกะโหลกมันมี แก้วมันมีแต้มอะไรบ้างอะไรเงี้ย เออแล้วก็จะบอกว่า ไอ้หมวกเนี่ยมันมีแต้มได้สูงสุด สามทับสาม เสื้อมันมีแต้มได้สูงสุด ห้าทับห้า ก็คือสูงสุดห้าผมมีห้าอะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ย มีแต้มอยู่สี่แต้มแต่ว่ามันสูงสุดห้าแสดงว่ามันยังเพิ่มได้อีก นะครับ ทีนี้เวลาคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วก็คุณอยากจะได้แต้มเพิ่ม อยากจะใส่แต้มเพิ่มนะครับหรือหาแต้มเพิ่มเนี่ยทำยังไง เวลาคุณได้ของ drop มาเนี่ยคุณก็จะได้ ชุดอาวุธยุทโธปกรณ์มาถูกไหม แล้วก็ไอ้แต้มที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างบางทีก็ไม่มีบ้างอะไรเงี้ยหรือมีน้อยอะไรเงี้ยคุณก็ไปเลือกมา คุณไปเลือกมาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถที่จะใส่มันเพิ่มได้ สมมติว่าคุณได้เสื้อมาแล้วก็เสื้อคุณแบบ เออดีว่ะแต่ว่ามันไม่มีแต้มหรือมีน้อยหรือมันมันไม่มีกะโหลกหรืออะไรเงี้ย คุณสามารถเอาไอเนี่ย ไอเหรียญเนี่ย มาใส่เพิ่มได้ นะครับไอเหรียญเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเหรียญกะโหลกเห็นไหม อันนี้มันจะเป็นเหรียญถ้วยเห็นไหมแล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญหมวกใช่ไหม เออ สมมติว่า อ่ะอย่างกางเกงผมเนี่ย มันเป็นสามทับสี่แต้มใช่ไหมมันเป็นหมวกหนึ่ง เงี้ยถ้าผมอยากจะได้กะโหลกเพิ่มผมก็กดเหรียญปุ๊บ แล้วผมกดเหรียญกะโหลกปุ๊บแล้วผมก็เลือก ไปใส่ที่อะไรที่ผมอยากจะใส่ เนี่ยไปใส่ที่กางเกงเหรอ มันก็จะมีให้เปรียบเทียบว่าทางซ้ายเนี่ยคือกางเกงเดิม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแต้มแต่ทางขวาเนี่ยคือกางเกงหลังจากเอาเหรียญมาใส่แล้วมันก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองเห็นไหม อย่างเงี้ยแต้มโดยรวมของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้น นะคุณก็มาใส่ตาม ใส่แต้มให้มันตรงกับ ตรงกับ ไอ้แวมไพร์เนี่ยว่าคุณใส่ skill อะไรบ้างให้แต้มมันข้างบนมันพอ นึกออกปะ เออนั่นแหละพอคุณใส่แต้มทั้งหมดพอปุ๊บเนี่ย skill ทั้งห้ามันก็จะสว่างเป็นสีแดงก็คือมันทำงานละ แล้วมันก็จะเขียนว่า Active ห้า เห็นไหมไอ้ตรงกลางวงวงแดงๆอ่ะ Vampiric Power Active ห้า Inactive ศูนย์ Active ห้า หมายความว่าทั้งห้าวงเนี่ยมันใช้งานอยู่มันเปิดอยู่ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า Inactive เท่าไหร่เนี่ยแสดงว่ามันมีวงที่ไม่ใช้งานเท่าไหร่ เออทีเนี้ย พอคุณใส่วงทั้งห้าวงแล้วมันตรงกับสายที่การสายการเล่นหรือว่ามันเป็นอันที่มันตรงกับอาชีพคุณอะไรเงี้ยมันก็จะเก่งไง เออมันก็จะเก่งไงทีนี้คุณก็ต้องไปแปลเอาละว่า แต่ละวงอ่ะมันทำอะไรได้นะครับ อันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญของ ซีซั่นนี้เลย ที่มันเป็นลูกเล่นหลักหรือว่าหัวใจสำคัญของ gameplay เลย นอกเหนือจากเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการไป สู้บอสใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนื้อเรื่อง ที่มันเสริมขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของส่วนอื่นๆแต่ว่าส่วนของ gameplay อ่ะผมว่าอันนี้คือหัวใจสำคัญ คำถามคือ แล้วไอ้เหรียญเนี่ยมันเอามาจากไหน นะครับไอ้เหรียญเนี่ยมันมาจากไหน ไอ้เหรียญเนี่ยมันมาจาก เวลาคุณไปโซนที่มันเป็นสีเขียวใช่ป่ะ เนี่ยเวลาคุณไปลุยโซนที่เป็นสีเขียวใช่ป่ะ มันจะมีมันจะลุยไปเรื่อยๆมันจะมีกุญแจตกเว้ย มันจะมีกุญแจตกคุณก็เก็บกุญแจแล้วคุณก็ไปวิ่งหาหีบมันจะมีหีบที่มันเป็นหีบใหญ่ๆอ่ะอยู่ในโซนนี้แหละ คุณก็ไปเปิดหีบ ในหีบนั้นน่ะมันก็จะมีเหรียญให้ตกออกมาให้เก็บนั่นเอง ก็พูดง่ายๆว่าคุณก็เล่นในวูในเนี้ยเก็บกุญแจเปิดหีบเก็บกุญแจเปิดหีบแบบเดี๋ยวเหรียญนี้มันก็จะได้มาเองครับ แล้วนอกเหนือจากเหรียญเนี่ยมันก็จะมี ถ้วย ไอ้ไอ้ถ้วยเหล้าเนี่ยนะเออมันก็คือเป็นการล้าง อารมณ์เหมือนแอลกอฮอล์ เนี่ยเอามาล้างน้ำมนต์เนี่ยเอามาล้างไอ้ แต้มทั้งหมดนะครับล้างใหม่ สมมุติว่าคุณได้เสื้อที่แบบเทพสุดๆแต่แต้มมันห่วยมากแต้มมันไม่ตรงกับสายการเล่นของคุณเลยอะไรเงี้ยคุณก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ยมา มากดราดมัน นะครับมันก็จะกลายเป็นเสื้อที่ไม่มีแต้มอะไรเลยแล้วคุณก็มานั่งโมเองคุณก็จะเอากะโหลกกี่แต้มแหละคุณจะเอาถ้วยกี่แต้มแหละคุณก็ใส่ใส่เข้าไปนี่ออกปะ เออนั่นแหละ ประมาณนี้ นะครับ จบ การรีวิว ไม่ใช่การรีวิวดิ <laughs> การอธิบายนะครับการ ใช้ skill แวมไพร์หามายังไง แล้วเปิดปลดล็อกยังไงอะไรต่างๆนะครับ จบตรงนี้ครับผม น่าจะมีเท่านี้แหละสำหรับเรื่องของการอัปเดตของ skill แวมไพร์นะไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้นอกนั้นก็จะเป็นบอสใหม่เป็นคอนเทนต์ใหม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม โอเค คุณนิธิบอกว่าการอัพเวลบางทีเราไม่มีทีมประจำเลยหาที่จรจัดความสนุกคือจะเจอทีมแปลกๆเรื่อยๆเจอทีมดีๆแต่ ความส่วนใหญ่เล่นกับคนแปลกหน้าครับ ถ้าภาคสามซีซั่นได้พารากอนเกิดแล้วไม่ประเด็นคือภาคนี้กับภาคที่แล้วมันไม่เหมือนกันคือผมจำไม่ได้นะว่าภาคที่แล้วมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ดูจาก community หลายคนบอกว่าสิ่งที่ดีจากภาคที่แล้วดันถูกเขาเรียกอะไรตัดจะเรียกว่าตัดออกไม่ใช่คือมันไม่มีในภาคนี้ เออ ซึ่งมันก็อาจจะด้วยคนละทีมงานหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับเอาอย่างง่ายๆที่คุณนิธิบอกว่า ปกติเล่นกับคนแปลกหน้าเกมนี้ไม่มีระบบการจอยปาร์ตี้กับคนแปลกหน้านะ คือมันมันก็มีแหละแต่ว่า คือคุณวิ่งไปหาคนคนคนหนึ่งที่ ที่มันอยู่ในเมืองเนี่ย คือคือมันยากมากที่จะได้แบบ ได้เข้าปาร์ตี้กันได้โดยง่ายคือมันไม่มีพับระบบ Public Join หรือว่าเป็นระบบ เขาเรียกอะไรล่ะ Matchmaking อะไรเงี้ยมันไม่มีครับ คุณต้องไปนั่งแบบวิ่งหาแล้วก็แบบเอ้ยยูจะแชทกันไหมแบบตี้กันไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันมันไม่เอื้อ แล้วก็บางคนเขาก็เป็นแบบต่างชาติต่างภาษา เป้าหมายของแต่ละคนคืออะไรเราก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้มีระบบ หาห้องอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับแล้วก็คนก็ร้องขอตั้งแต่แรกๆก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีนะ คืออย่างน้อยบางคนบอกว่าอยากจะให้มีระบบหาตี้หน้าดันของแต่ละดันอะไรเงี้ยเพราะบางทีบางคนอยากจะฟาร์มดันนี้แต่ว่าไม่มีตี้ไม่มีเพื่อน แล้วก็เกมดันเอื้อให้คนที่มีตี้ได้เปรียบด้วยหมายถึงว่าคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณค่าประสบการณ์คูณอะไรเงี้ยแต่ว่าดันไม่มีระบบ matchmaking บางคนบอกว่าเอ้า ก็มาเห็นเป็นไรเนี่ยเกมมันเน้นโซโล่เกมมันจริงๆแล้วมันเป็นเกมโซโล่นะ โซโล่อะไรมันมี พี วี พี เนี่ย นะครับ มันมี พี วี พี เนี่ยความเหลื่อมล้ำมันมีคือ พี วี พี เนี่ยแหละ บางคนอาจจะบอกว่า จะมีตี้ไม่มีตี้ก็ไม่เป็นไรมันต่างคนต่างเล่นต่างคนต่างเล่นยังไงเนี่ยแล้ว พี วี พี เนี่ยฮะ <laughs> เออ มันมี พี วี พี มันมี leaderboard นะครับ ถ้าคุณบอกว่าต่างคนต่างเล่นจริงๆมันจะมี leaderboard มาให้แข่งกันทำไมมันจะมี พี วี พี เพื่อ นึกออกไหม เออ คนที่ไปเลเวลร้อยเร็วกว่าเนี่ยเขาก็ได้เปรียบในการที่จะไปเฝ้า พี วี พี ถูกป่ะ ถูกไหม เออมันมีความเหลื่อมล้ำอยู่แล้ว นะครับ ทีเนี้ยเกมเนี้ยถ้าถ้าคุณฟังมาโดยภาพรวมเนี่ยคุณจะเห็นภาพว่า ตัวเกมอ่ะมันมีส่วนที่สนุก อยู่แต่มันก็มีส่วนที่คนบ่นอยู่ด้วยเช่นกัน นะครับแต่อันนี้อันนี้คือเกมมันก็แพทแล้วก็แก้ไขในหลายๆส่วนแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีอีกหลายๆส่วนที่ยังไม่ได้แก้ไข แล้วก็คนก็ยังบ่นอยู่ถึงปัจจุบัน อุ้ยถ้าจะให้พูดนี่พูดยาวนะครับว่าที่ผ่านมาคนบ่นอะไรบ้างนะครับ เออยาว อืม แล้วก็ย้อนไปอีกทีหนึ่งว่า เพราะเกมมันแพง คนถึงวิพากษ์วิจารณ์และก็บ่นเพราะเกมมันแพง นะครับ สองพัน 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 กว่าเนี่ยเออนั่นแหละ ไปแล้วเหรอใช่ครับไปแล้วครับผม ไปแล้วเอ่อเที่ยงคืนแล้วแล้วก็ เอ่อวันพรุ่งนี้ผมก็มีธุระทั้งวันด้วยก็ต้องก็ต้องเดินทางแต่เช้านะครับ คุณสมชายบอกว่าคะแนนมาริโอเกือบเต็มร้อยครับอืมก็ดีใจแทนแฟนมาริโอด้วยนะครับ ผมหมดตังค์ละหมดตังค์ที่จะซื้อหมดไม่ใช่หมดตังค์อย่างเดียวหมดเวลาด้วย หมดเวลาที่จะซื้อหมดเวลาที่จะเล่นด้วย ไป ขอบคุณทุกคนครับ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ